เธอจะพบโลกใบใหม่ สวยสดใสสว่างพรางตา นานแค่ไหนกันที่ร้างราปล่อยใจปรารถนาสักที เธอจะได้เห็นมากมาย ภาพหลากหลายล้วนแปลกเหลือใจ
เพียว เพียว เข้าห้องได้แล้วลูกค่ะ
บินลัดเลี้ยวลอย
นี่คือ Pure หญิงสาวที่เป็นตัวเอกของเราในวันนี้
Neath the radiant moons, a fool off his guard could fall and fall hard out there on the dunes.
ถ้าคุณสามารถขออะไรก็ได้ คุณอยากจะขออะไร นี่คือนัทเพื่อนสนิทที่สุดของ Pure
อะไรวะเนี่ยโคตรไร้สาระเลย
นั่นแหละก็งงนิดนึง ไม่มันแอบงงตั้งแต่ สังคมเอกการบัญชีอะเข้าใจปะ
นี่คือเซฟรุ่นพี่ที่ Pure แอบชอบอยู่
แต่ว่าชอบ
เมาอย่าเสียงดังดิ
พรุ่งนี้เจอกันกลับบ้านดีๆนะ
อีกแล้วเหรอวันเนี้ย อืม ลองกรอกดูหน่อยละกัน
โห ขอพรได้ตั้ง3 ข้อแน่ นี่คือความสุขแรกของเธอสินะ ไม่ค่อยต่างจากคนทั่วไปเท่าไหร่แฮะ จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมนะ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 เลขที่ออก 286051 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน 2 รางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ 286 050 286 050 และ 086 052 28
มันจริงเหรอวะเนี่ย มันเกี่ยวกับแอดที่เรากรอกไปเหรอ แต่ว่าแม่เล่นหวยกี่ครั้งก็ไม่เคยถูกเลยสักครั้ง เฮ้ยแต่ช่างมันเถอะ วู้จะรวยแล้วเว้ย
ว้าเป็นจริงด้วยแฮะ แล้วถ้าอย่างนั้นพอมีข้อหนึ่งก็ต้องมีข้อต่อไปสินะ
ไหนมา
แกฉันปวดหนาขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออเออปวดท้องเหมือนกันกล้วยเมื่อเช้าทำพิษนั่นเลยเดี๋ยวมานะ
แหมกระเพาะติดกันอีกแล้วค่ะคู่เนี้ย เอ้ยรีบไปรีบมานะเดี๋ยวอาจารย์ล็อกห้องเหมือนวันนั้นอีกอ่ะ เออ
แกฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อ่ะไหนว่ามา
คือ เออเรื่องนี้มันก็แบบน่าเหลือเชื่อ
อ่ะอ่ะอ่ะลองพูดมาก่อน
คือเหมือน
แกหลอนไปเองปะเนี่ยฉันน่ะนั่งถ่าย story IG อยู่ข้างแกนะถ้ามันจะขึ้นอ่ะมันต้องขึ้นเหมือนกันหมดแล้ว
แต่ตอนที่ฉันกลับไปคอนโดฉันยังเห็นมันขึ้นมาอยู่เลยนะ
อ่ะงั้นไหนลองตอนนี้ลองเปิดดิ
มันหายไปแล้วว่า
เห็นไหมแกอะหลอนแล้วเรื่องหวยอะแม่แกก็เล่นทุกงวดอยู่แล้วนี่เห็นเล่นอยู่กับแม่ฉันอะ งวดนี้อาจจะมาเกินก็ได้นะใครจะไปรู้ แต่ตอนเนี้ย เริ่มปวดจริงแหละเดี๋ยวมานะรอด้วยรอด้วย
หรือมันจะแค่เรื่องไอจี
อ้าวเพียววันนี้เข้าชมรมไหม สวัสดีค่ะ ไปก่อน
เอาวะ ลองดูอีกสักรอบละกัน
อ่าชอบรุ่นพี่คนที่มาทักละสิ
เฮ้ย
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since there's no place to go.
ว้าวยินดีด้วยนะที่ได้สมหวังกับคนที่แอบชอบน่ะสงสัยจังเลยว่าพรข้อสุดท้ายจะขออะไร
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy. Drive me round the block, we can go in a loop, and we'll turn the volume up on some good boy band tunes. I feel Fresh air, I can feel your eyes staring. I'm not gonna lie, I get a little bit scared. My heart is on wings and living in dreams, and at the top of our lungs we sing. Da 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 da. Everything is perfect. Da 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 da. All our words were worth it.
ฮ่าวันนี้อากาศดีเนาะ
มีความสุขจัง อยากอยู่ที่นี่ตลอดไปเลย
ที่สวนเนี้ยเหรอ
อืม
เธอจะเป็นยายแก่เฝ้าสวนตรงนี้เหรอ
อืมอย่าขัดมูดดิ
นี่แป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับกัน
เฮ้ยเฮ้ยคิดดีแล้วหรือยังน่ะ ดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เลยนะ มันจะเป็นความสุขของเธอจริงๆใช่ไหมเนี่ย
นี่ก็ผ่านมานานแล้วนะ พ่อกับแม่เป็นยังไงบ้าง เพียวอยู่ตรงนี้ เหงามากเลย
ใช่ จากที่ฉันเฝ้าดูเธอมา เธอก็อยู่คนเดียวมาตลอดหลังจากที่ขอพรข้อสุดท้ายไปจริงๆนั่นแหละ ผ่านมา10 ปี 50 ปี หรือว่า70 ปีกันนะตอนนี้ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าจะได้มาเฝ้าสวนนี้จริงๆ อย่างที่เธอเคยบอกไว้เลยนะ ฮัลโหล
ผมแบงค์ลูกแม่นัทนะครับ
ว่า
แม่นัท เสียแล้วนะครับ เมื่อตอนบ่ายนี้เอง ฮัลโหล ฟังอยู่ไหมครับ
นี่ไง ผลสุดท้ายของความสุขที่เธอขอไว้ ตอนนี้เธอได้ความสุขนั้นแล้ว เป็นยังไงบ้างล่ะ ดูล่องลอยจังเลยนะ ฉันว่าฉันบอกแล้วนะว่าให้คิดดีๆ
Oh, imagine a land, it's a faraway place where the caravan camels roam, where you wander among every culture and tongue. It's chaotic, but hey, it's home. When the winds from the east and the